สัปดาห์ที่แล้วในหาเรื่องเที่ยวครับผมพาคุณตะลุยเนเธอร์แลนด์แบบครบรสกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากการล่องเรือชมความงามของคูคลองระดับมรดกโลกนะครับในกรุงอัมสเตอร์ดัมครับ ต่อด้วยการพาคุณไปตะลุย nightlife นะครับชมวังหลวงที่ถนนดามรักครับรวมถึงไปเปิดหูเปิดตาที่ถนนนี้เลยครับ Red Light District ครับ ส่งท้ายประเทศเนเธอร์แลนด์ครับด้วยสวนดอกทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนี่คือสวนเคอร์เคนฮอฟครับ และในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณเดินทางกันต่อไปอีก2ประเทศครับนั่นก็คือประเทศเบลเยียมและฝรั่งเศสนั่นเองครับ สนับสนุนโดยสิงห์ คอร์ปอเรชั่น อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก MSIG Sun Smile Holidays ก่อนเดินทางสู่กรุงบรัสเซลส์นะครับผมขอแวะชมสถาปัตยกรรมแปลกตาครับที่เคยเป็นสถานที่จัดงาน World Expo ในปี 1958 ครับที่นี่คืออาโตเมียมครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงประเทศที่ 3 แล้วนะฮะกับการเดินทางครั้งนี้ในทริปยุโรปของเราใน 4 ประเทศนะคุณผู้ชมที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือเบลเยียมนะฮะด้านหลังของผมครับก็คือสัญลักษณ์รูปโมเลกุล 9 ลูกนะครับเขาเรียกว่าอาตอเมียมนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเคยเป็นที่จัด World Expo ด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น ที่จัดแสดงสินค้านะครับของประเทศเบลเยียมของเขาด้วยนะฮะคล้ายๆ Impact บ้านเราเนี่ยแหละนะฮะดีใจที่ได้มาครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าปกติเคยขึ้นแต่สะพานไทยเบลเยียมครับเบลเยียมจะมีอะไรบ้างต้องติดตามครับในหาเรื่องเที่ยวครับคุณผู้ชมครับ จากอะโตเมียมเดินทางไม่ไกลครับเราก็เข้าสู่บรัสเซลส์ครับเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมหรืออีกในหนึ่งครับที่นี่คือเมืองหลวงของสหภาพยุโรปก็ว่าได้ครับและที่แรกที่ผมพามาคือที่นี่เลยครับจัตุรัสกองปลาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ใจกลางนะฮะของเมืองบรัสเซลส์ครับเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและที่นี่ครับคือจัตุรัสกองปลากนะฮะซึ่งเป็นจัตุรัสที่สวยงามอลังการ แล้วก็มีความเก่าแก่มากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บรัสเซลส์เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเมืองหลวงของยุโรปก็ว่าได้ครับเพราะว่าสถานที่ราชการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น EU NATO นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่นะฮะศิลปะโดยรอบนะครับจะเป็นแนวบาโรกนะครับแล้วก็นีโอโกธิกแล้วก็โกธิกนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยจะมีการประดับทองนะฮะเป็นรูปปั้นที่สวยงามครับและที่นี่นะฮะได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะครับในปี 1983 ครับแล้วก็ในปี 1995 เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยได้ทิ้งระเบิดถล่มครับคุณผู้ชมครับจนที่เนี่ยราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียวแต่ชาวบรัสเซลส์นะครับเขาร่วมมือร่วมใจสร้างที่นี่กลับขึ้นมาอีกครั้งครับและนี่ก็คือจัตุรัสกองปลาร์คที่บรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมครับ บริเวณจัตุรัสกองปลาแห่งนี้นะครับก็จะเห็นศิลปินอิสระออกมาแสดงความสามารถครับทั้งวาดรูปทั้งเล่นดนตรีนะฮะแล้วก็รอบๆจัตุรัสแห่งนี้นะครับเป็นถนนย่านการค้าแยกไปถึง7สายครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สะดุดตาผมมากๆครับเป็นรูปปั้นชิ้นหนึ่งครับมาดูว่ารูปปั้นชิ้นนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างครับ จากจัตุรัสกองปาร์คนะครับผมมาที่นี่ฮะเดินมานิดเดียวเองคุณผู้ชมนะอยู่บริเวณจอดรถม้านี่แหละนะครับก็จะมีนี่ฮะเขาเรียกว่ารูปปั้นเทพเจ้าทันใจครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าใครได้มาลูบคลำแล้วเนี่ยและอธิษฐานเนี่ยทุกสิ่งที่คุณคิดไว้จะสมหวังอย่างแน่นอนนะครับดูสิคนไทยมาอธิษฐานมีพวงมาลัยไทยด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลูบคลำแล้วก็อธิษฐานก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะถ้าคุณมาที่นี่นะฮะจัตุรัสกองปาร์คนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับเทพเจ้าทันใจครับ จากจัตุรัสกองปลาครับเดินมาไม่ไกลครับคุณก็จะพบกับร้านวัฟเฟิลครับซึ่งเป็นของดีของเบลเยียมครับถ้ามีโอกาสขอแนะนำมาลองให้ได้ครับเพราะว่าอร่อยมากๆครับอันละ1ยูโรเท่านั้นครับเดินเลยมาอีกหน่อยครับคุณผู้ชมก็จะเจอรูปปั้นของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงบรัสเซลส์ก็ว่าได้ครับใครไม่มาถ่ายรูปกับรูปปั้นเด็กน้อยคนนี้นะฮะถือว่ามาไม่ถึงครับ เรื่องราวของเจ้าหนูเมนิเกนพีซนะครับมีอยู่ว่าในช่วงที่บรัสเซลอยู่ท่ามกลางสงครามครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนำระเบิดมาวางที่กำแพงเมืองครับมีเด็กชายคนหนึ่งครับชื่อจูเลียนสกีนะฮะมาพบสายชนวนที่กำลังติดไฟอยู่นะครับจึงปัสสาวะรดไปนะฮะทำให้ชนวนดับครับแล้วก็สามารถป้องกันเมืองไว้ได้ชาวเมืองจึงสร้างรูปแกะสลักนี้เพื่อเป็นที่ระลึกความกล้าหาญครับ ด้านหลังของผมนะครับคือเจ้าหนูเมนิเกนพีซนะครับหรือว่าเจ้าหนูน้อยยืนฉี่ครับฉี่มาแล้ว 300 กว่าปีคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยในวันต่างๆนะครับวันสำคัญต่างๆเขาจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะวันสงกรานต์ก็ใส่ชุดไทยครับแล้วก็มีวันเอลวิสใส่ชุดเอลวิสนะฮะมีหลายวันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับถ้าคุณมีโอกาสมายุโรปครับผมขอแนะนำกรุงบรัสเซลส์ครับที่นี่แจ๋วมากๆครับผู้คนน่ารักช็อกโกแลตอร่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาไปพบสาระดีๆจาก MSIG แล้วละครับ
ในกรณีที่ทางผู้เอาประกันภัยเนี่ยไปทำความเสียหายให้เกิดแก่ทรัพย์สินของคนอื่น อย่างเช่นไปเดินชนแจกันในห้างสรรพสินค้านะหรือในโรงแรมเกิดความเสียหายขึ้นมา เราเองเราก็ชดเชยความเสียหายดังกล่าวที่เกิดขึ้นด้วย เช่นยกตัวอย่างว่าด้วยความเร่งรีบต่างๆนะฮะเดินบนท้องถนนแล้วก็วิ่งไปชนคนอื่นหกล้มลง แล้วทำให้เขาได้รับการบาดเจ็บนะฮะอันนั้นก็จะคุ้มครองด้วยเนื่องจากว่าความบาดเจ็บทางร่างกาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความคุ้มครองที่เราให้ ก็น่าจะสร้างความอุ่นใจให้กับทางผู้เดินทางได้เช่นเดียวกันครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งก่อนเดินทางนึกถึง MSIG Travel Easy
สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot จากกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมครับเราซิ่งต่อมากว่า 300 กิโลเมตรครับมาที่เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสครับที่นี่คือปารีสครับก่อนอื่นเลยฮะเราจะได้เห็น World Cup Stadium ที่จัดฟุตบอลโลกในปี 1998 ด้วยนะฮะและก็สถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมายครับทั้งโรงละครโอเปร่าฮะ รวมถึงจัตุรัสที่สวยงามมากๆครับอย่างจัตุรัสคองคอร์ดด้วยครับ จนถึงที่ที่หนึ่งนะที่ผมใฝ่ฝันอยากจะมาเห็นด้วย2ตาตัวเองนะครับ นั่นก็คือรูปโมนาลิซาของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่นี่เลยครับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับ แต่น่าเสียดายครับที่เวลาเราน้อยไปหน่อยครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเรามาดูบรรยากาศรอบๆพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ในที่สุดครับเราก็เดินมาอยู่ที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะด้านหลังของผมนะครับเคยเห็นในรูปนะฮะนี่คือพระราชวังลูฟร์หรือว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่หลายๆคนรู้จักนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่เก็บนะครับเรียกว่างานศิลปะนะครับแล้วของเก่าของมีค่าของโลกเนี่ยเป็นหมื่นๆชิ้นเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะถ้าสมมติว่ามากันเองแล้วมีเวลาหน่อยนะครับใครชอบศิลปะเนี่ยที่นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือรูปของโมนาลิซาครับของลีโอนาร์โด ดาวินชีฮะอยู่ในนี้คุณผู้ชมอยู่ในลูฟร์นี่นะฮะแต่เราไม่ได้จองไว้คุณผู้ชมก็เลยพามาดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างด้านหน้าของผมนะครับเดินตรงไปนะจะเห็นประตูชัยของฝรั่งเศสครับ ไปทางเขาเรียกว่า 11 นาฬิกานะของมือผมเนี่ยก็จะเป็นหอไอเฟลครับ ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็น spot สุดยอดเลยนะฮะที่คุณจะต้องมาเดินชมนะฮะ ดูเราแล้วก็ต้องมาครับคุณผู้ชมที่นี่ครับปารีสครับ เก็บภาพความประทับใจพอสมควรแล้วครับก็ได้เวลาที่เราจะไปล่องเรือชมความงามของสองฝั่งแม่น้ำแซนแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าทริปนี้เนี่ยเราได้ล่องเรือกัน3ที่ติดกันเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือแม่น้ำไรน์ในเยอรมันแม่น้ำอัมสเตลที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์และที่นี่เลยครับการล่องเรือแม่น้ำแซนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ ข้างหลังนะฮะก็คือหอไอเฟลครับ ออกแบบโดยกุสตาฟไอเฟลนะฮะซึ่งเป็นคนออกแบบเมืองดาลัดที่เราเคยไปสัมผัสมาแล้วนะฮะในเทปเวียดนามคุณผู้ชมวันนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วนะฮะว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับแถวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่รถทัวร์นะฮะจะมาจอดนะครับเพื่อที่จะรอล่องเรือบนแม่น้ำแซนนะฮะชมทัศนียภาพที่สวยงามสองฝั่งของเมืองปารีสด้วยนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยเดียวคุณผู้ชมแดดเปรี้ยงอย่างนี้ให้ทายครับกี่โมงครับคุณผู้ชม อาจจะคิดว่าเที่ยงบ่ายโมงนะฮะ ตอนนี้นี่ซัดไป5:20แล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาเห็นหอไอเฟลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเห็นเมืองปารีสทั้งเมืองนะฮะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าผมจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ตอนนี้นะครับผมขอเก็บภาพสวยๆนะฮะด้วยกล้องนี่นะฮะ Alpha 77 Mark II นะฮะ หรือ A77 Mark II นั่นเอง แม่เจอไอเฟลแบบนี้ต้องเก็บภาพซะหน่อยนะฮะ เป็นที่ระทึก เอ้ย และที่ระลึกนะฮะ การมีกล้องคู่ใจนะครับก็เหมือนนักท่องเที่ยวมีอาวุธคู่กายครับ และผมก็ได้กล้อง DSLR คุณภาพสูงจากโซนี่เนี่ยแหละครับ มาบันทึกภาพความประทับใจแล้วก็ความสวยงามมาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ครับ โอ้โห คุณผู้ชมคนเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ด้านในครับ ผมลองดูแล้วนะฮะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะต้องมาอยู่ด้านนอกอย่างแบบนี้นะครับ รับลมเต็มๆ Open Air แบบนี้นะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆ Greenhouse Effect ครับ หรือว่าภาวะเรือนกระจกนะครับ ร้อนใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะว่าความสวยงามของทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำแซนในแห่งนี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ การล่องเรือชมแม่น้ำแซนครับจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ ตลอดเส้นทางนะฮะคุณก็จะได้เห็นสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับ เริ่มจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครับซึ่งเป็นอดีตพระราชวังของกษัตริย์ฝรั่งเศสครับ ต่อด้วยการลอดสะพานอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ครับสะพานโค้งที่พาดผ่านแม่น้ำแซนครับเชื่อม 2 ฝั่งแม่น้ำระหว่างฝั่งหอไอเฟลกับฝั่งชองเอลิเซ่เข้าด้วยกันนะฮะและปัจจุบันครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์แห่งฝรั่งเศสอีกด้วยครับ ล่องเรือมาสักพักครับคุณจะได้พบกับพิพิธภัณฑ์ออเซครับหรือว่ามูเซ่ดอเซ่ครับพิพิธภัณฑ์การออกแบบสิ่งทอครับซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นสถานีรถไฟมาก่อนครับคุณผู้ชมครับแหมน่าสนใจมากๆฮะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1986 นู่นนะฮะปัจจุบันครับใต้ดินส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะฮะยังคงเป็นสถานีรถไฟชานเมืองด่วนพิเศษหรือ RER นะครับแล้วก็ใช้ชื่อสถานีชื่อเดียวกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ล่องเรือมาได้สักพักครับเรือของเราก็หันหัวกลับครับคุณผู้ชมครับในขากลับนะฮะเราก็จะได้พบแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงปารีสนะครับนั่นก็คืออาสนวิหารนอตเตอร์ดามแห่งปารีสครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ชมภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง The Hunchback of Notre Dame เรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นที่นี่แหละครับ ล่องเรือมาเรื่อยๆครับคุณก็จะได้พบกับสถานศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆของฝรั่งเศสครับที่นั่นก็คือบัณฑิตยสถานแห่งฝรั่งเศสครับซึ่งถือว่าเป็นสถาบันการศึกษานะฮะที่มีชื่อเสียงที่สุด1ใน 5 ของฝรั่งเศสก็ว่าได้ครับ ปิดท้ายนะครับด้วยความงามอีกหนึ่งมุมมองครับของหอไอเฟลครับเป็นอันจบทริปการล่องเรือแม่น้ำแซนของเราอย่างสวยงามครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาล่องเรือแม่น้ำแซนครับแนะนำให้จองมาก่อนนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณมีโอกาสมาปารีสครับผมขอแนะนำให้มาล่องเรือนะฮะชมความสวยงามของแม่น้ำแซนครับและคุณจะหลงรักเมืองนี้เหมือนกับผมนะครับช่วงหน้าครับเราจะพาคุณไปชมความยิ่งใหญ่อลังการของพระราชวังแวร์ซายน์ ติดตามได้ในหาเรื่องเที่ยวสักครู่เดียวครับ หาเรื่องเที่ยว Selfie Contest นะครับเพียงคุณถ่ายรูปเซลฟี่ตัวคุณหรือแก๊งเพื่อนขณะชมรายการนะครับโพสต์มาที่ Facebook Fanpage Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์และก็แชร์ให้มากที่สุดครับรูปไหนโดนใจทีมงานแล้วก็มียอดกดไลค์สูงที่สุดครับรับไปเลยครับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่จากการบินไทยจำนวน1รางวัลครับหมดเขตร่วมสนุก7กันยายนนี้ครับแล้วมาเซลฟี่กันเยอะๆนะครับ สนับสนุนโดยอทิตาครีเอชั่นรับออกแบบสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลทุกชนิด ดาวน์โหลดคู่มือนำเที่ยวทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชัน Travel Book เบรกสุดท้ายนี้นะครับผมพาคุณออกนอกกรุงปารีสนะครับมาที่เมืองแวร์ซายน์ครับและที่นี่นะฮะก็จะเป็นที่ตั้งของพระราชวังแวร์ซายน์ครับซึ่งถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับกับพระราชวังแวร์ซายน์นะฮะ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ที่เราผ่านมานะฮะด้านนี้รถทัวร์จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาปารีสต้องมาที่นี่นะฮะและแถวนี้นะครับก็จะมีชายผิวดำนะครับมาขายของที่ระลึกครับคุณผู้ชมถ้าซื้อได้ก็ซื้อแล้วกันนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ What's your name?
Dakar.
ดักกานะครับดักกาจากเซเนกัลนะฮะพูดไทยได้
Yeah, เจ้าไล่ใครทอกทอกอันยาอันเล็ก
เท่าไรขายถูกๆอันใหญ่อันเล็ก
อันเล็กโยมาโยมา
เอาบอกคนที่ดูทางบ้านเลย How much how much เท่าไหร่บ้าง
Magnet.
Magnet ติดกับตู้เย็น
Yeah, magnet.
Refrigerator
3อัน 10
3อัน 10 <laughs> คือมาเมืองนอกมายุโรปแบบนี้นะครับอย่าคิดเป็นเงินไทยคุณผู้ชมไม่งั้นนี่คุณจะไม่มีความสุขในการเที่ยวนะฮะ และพระราชวังแวร์ซายน์แห่งนี้นะครับก็ถือว่าอลังการเลยทีเดียวนะฮะจากตรงนี้นะฮะจนถึงประตูวังนะฮะ ผมว่าประมาณ1กิโลคุณผู้ชมโอ้โหไกลมากๆเลย เวลาเรามีน้อยครับสงสัยต้องวิ่งไปแล้วล่ะนะฮะไปวิ่งไปด้วยกันเลย โอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
ก่อนเข้าชมพระราชวังแวร์ซายน์นะครับก็จะมีไกด์ท้องถิ่นนะฮะเข้ามาให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็แจกอุปกรณ์เราชิ้นหนึ่งนะครับแต่จะเป็นอุปกรณ์อะไรนั้นต้องไปดูพร้อมๆกันครับ
ก่อนเข้าพระราชวังแวร์ซายน์นะครับก็แจกแพ็คลิงก์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับวิทยุครับ เป็นการบรรยายนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะสำหรับใครที่เข้าใจภาษาอังกฤษเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะและที่นี่เนี่ยเวลาเดินชมเนี่ยเขาจะมีไกด์ท้องถิ่นครับเพราะว่าเขาจะไม่อนุญาตให้ไกด์ของเรานะฮะ บรรยายครับเพราะว่าเป็นอาชีพสงวนของไกด์ที่นี่นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าเขากลัวข้อมูลผิดเพี้ยนไปนะคุณผู้ชมนะ อันนี้แน่นอนนะฮะข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนนะครับไปตรงไหนเปิด track ตรงนั้น ฟังปุ๊บรู้ปั๊บนะฮะเดี๋ยวก็จะไล่ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันว่าความยิ่งใหญ่ของพระราชวังแวร์ซายน์นะฮะที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย เขายิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาเจ๋งขนาดไหนทำไมถึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณได้ฟังกันนะฮะที่นี่ครับพระราชวังแวร์ซายน์นะฮะ ตอนนี้ก็คือแผนผังของพระราชวังแวร์ซายน์นะฮะเราจะเข้าด้านหน้านี้ตรงนี้นะครับไปดูในส่วนของ กษัตริย์นะครับแล้วก็พระมเหสีนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เนี่ยสวนเนี่ย ใหญ่ประมาณ 800 เฮกเตอร์นะครับเฮกเตอร์หนึ่งเนี่ยเท่ากับ 1 ตารางกิโลเมตรนะคุณผู้ชมนะก็แสดงว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงห้องกษัตริย์นี่มี Wi-Fi ด้วยนะฮะโอ้โหเจ๋งเลยทีเดียวฮะ
พระราชวังแวร์ซายน์ครับถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับเพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองของพระองค์นะครับแล้วก็ใช้เงินภาษีประชาชนกว่า 500 ล้านฟรังก์นะฮะในการก่อสร้างครับคุณผู้ชมครับแต่ละห้องนะครับจะตกแต่งด้วยงานศิลปะที่สวยงามจากสถาปนิกและก็มัณฑนากรจากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตามเทพของกรีกโบราณนะครับอย่างเช่นห้องเฮอร์คิวลิสห้องไดอาน่าห้องมาร์สนะครับแล้วก็อีกหลายๆห้องครับคุณผู้ชมครับแต่ละห้องนะครับก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปครับทั้งห้องเต้นรำนะฮะห้องจัดเลี้ยงห้องบรรทมห้องเล่นบิลเลียดหรือแม้แต่ war room ก็มีเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับและห้องที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพระราชวังแวร์ซายน์คือห้องนี้เลยครับห้องกระจกนั่นเองครับซึ่งที่นี่นะฮะถือว่าเป็นห้องที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากครับเพราะเป็นสถานที่ลงนามสนธิสัญญาถึง2ฉบับครับนั่นคือสนธิสัญญาตั้งอาณาจักรเยอรมันและก็สนธิสัญญาแวร์ซายน์สงบศึกสงครามโลกครั้งที่1ด้วยนะครับต่อด้วยในส่วนของระโหฐานส่วนตัวของสมเด็จพระราชินีนะฮะซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่อลังการมากๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งห้องครับที่ผมชอบมากๆห้องนี้เขาเรียกว่าห้องนโปเลียนครับภายในห้องนะฮะจะจัดแสดงภาพเขียนนะครับของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มนะฮะสมัยทำสงครามแล้วก็สมัยขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิครับซึ่งมีรูปเขียนรูปหนึ่งนะฮะที่ดังมากๆครับคือภาพนี้ครับเป็นภาพพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นจักรพรรดิของพระองค์นะครับซึ่งพระองค์เนี่ยดึงมงกุฎมาจากมือพระสันตะปาปาครับมาสวมให้ตัวเองครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์นโปเลียนครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของพระราชวังแวร์ซายน์สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่นะครับซึ่งคุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองและคุณจะรู้ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ การได้เดินทางมาเยือนแผ่นดินยุโรปในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ในการเดินทางท่องโลกของผมก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมครับเพราะเป็นครั้งแรกในการเยือนยุโรปจริงๆฮะ ผมได้เห็นนะครับถึงสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ครับอย่างมหาวิหารแห่งเมืองโคโลนครับและได้เห็นจิตศรัทธาของผู้คนจากทั่วโลกที่เดินทางมาที่นี่ครับ ต่อด้วยการเดินทางมาดูวิถีชีวิตของชาวดัชโบราณนะครับในการทำรองเท้าไม้เพื่อเดินบนที่เฉอะแฉะครับและได้เห็นเมืองที่สวยงามอย่างเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับผ่านแม่น้ำลำคลองครับกับแม่น้ำอัมสเทลแล้วก็คูคลองต่างๆซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางมรดกโลกครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ ตกกลางคืนนะฮะผมก็ออกมาชมวิถีชีวิตยามค่ำคืนของชาวดัชนะครับแล้วก็ได้มาเห็นความลับนะฮะของถนนเส้นนี้ครับ Red Light District นะฮะ เราโบกมือลาประเทศเนเธอร์แลนด์ครับด้วยความสวยงามของสวนดอกทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสวนเคอร์เกนฮอฟครับที่นี่เองครับเราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของศิลปินเอกก้องโลกอย่างวินเซนต์แวนโกะผ่านเรื่องราวของดอกไม้ด้วยครับ การพาคุณผู้ชมมาหาเรื่องเที่ยวในยุโรปในครั้งนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นการจุดประกายและก็การสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ออกเดินทางท่องโลกกันบ้างครับเพราะโลกใบนี้นะครับยังมีสิ่งสวยงามรอให้เราได้ไปสัมผัสด้วยสองตาของเราเองอยู่นะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือดินแดนยุโรปในแบบของผมในแบบของหาเรื่องเที่ยวนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆราตรีสวัสดิ์ครับ หาเรื่องเที่ยว Selfie Contest นะครับเพียงคุณถ่ายรูปเซลฟี่ตัวคุณหรือแก๊งเพื่อนขณะชมรายการนะครับโพสต์มาที่ Facebook Fanpage Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์และก็แชร์ให้มากที่สุดครับรูปไหนโดนใจทีมงานแล้วก็มียอดกดไลค์สูงที่สุดครับรับไปเลยครับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่จากการบินไทยจำนวน1รางวัลครับหมดเขตร่วมสนุก7กันยายนนี้ครับแล้วมาเซลฟี่กันเยอะๆนะครับ